เสียงโทรศัพท์ในเช้าวันปีใหม่ คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่แม้แต่ตำรวจยังหาคำตอบไม่ได้ เพราะปลายสายคือชายที่ควรจะสิ้นใจไปแล้วกลางพายุหิมะเมื่อหลายเดือนก่อน ส่วนที่หนึ่งเสียงที่คุ้นเคย วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ในบ้านหลังหนึ่งที่เงียบสงบในรัฐไวโอมิง สหรัฐอเมริกา เพื่อนสนิทของครอบครัวเคมป์กำลังจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความหวัง แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น และความสงบสุขของเธอได้หายไปตลอดกาล เธอกดรับสาย แต่ปลายสายกลับไม่มีเสียงพูดตอบกลับ มีเพียงเสียงลมพัด และเสียงลมหายใจที่ฟังดูเจ็บปวดทรมาน เธอจำเสียงนั้นได้ทันที มันคือเสียงของ Don Kemp ชายหนุ่มวัย สามสิบห้า ปี ที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางพายุหิมะถล่มเมื่อสองเดือนก่อน นักสืบพบว่าสายโทรศัพท์นี้ไม่ได้ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่มันดังต่อเนื่องมาตั้งแต่วันก่อนหน้านั้น และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เมื่อตำรวจแกะรอยสายโทรศัพท์นี้กลับไป พวกเขาพบว่ามันถูกโทรออกมาจากตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ตั้งอยู่กลางทุ่งร้าง ในจุดที่ไม่มีมนุษย์คนไหนจะสามารถรอดชีวิตอยู่ได้ในสภาพอากาศที่ติดลบถึง ยี่สิบ องศา ย้อนกลับไปในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รถกระบะของดอนถูกพบจอดทิ้งไว้ริมทางหลวงสาย แปดสิบ เครื่องยนต์ยังคงติดอยู่ ประตูรถถูกเปิดอ้าไว้ และของใช้ส่วนตัวทุกอย่างยังอยู่ครบ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยืนอึ้งคือ ร่องรอยบนหิมะ มีรอยเท้าของดอนเดินมุ่งหน้าออกจากรถเข้าไปในป่าลึก รอยเท้านั้นเดินเป็นเส้นตรงอย่างมั่นคง แต่จู่ๆร่องรอยเหล่านั้นกลับหายวับไปเฉยๆ ราวกับว่าเขาถูกดึงขึ้นไปบนฟ้า หรือระเหยกลายเป็นไอไปกลางอากาศ ไม่มีร่องรอยการพยายามกลับมาที่รถ ไม่มีรอยการถูกทำร้าย หรือรอยการต่อสู้กับสัตว์ มีเพียงความว่างเปล่าสีขาวโพลนที่ปกคลุมความลับนี้ไว้ แล้วใครกันที่โทรศัพท์มาหาเพื่อนของเขาในเช้าวันปีใหม่ ถ้าดอนยังมีชีวิตอยู่ เขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนตลอดสองเดือน หรือว่าสิ่งที่โทรมานั้นไม่ใช่มนุษย์ที่มีลมหายใจอีกต่อไป
ส่วนที่ สอง ร่องรอยที่ขัดแย้ง หลังจากได้รับแจ้งเหตุรถถูกจอดทิ้งไว้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้เฮลิคอปเตอร์บินวนรอบพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ตารางกิโล พวกเขาใช้สุนัขดมกลิ่น และทีมเดินเท้ากว่า ห้าสิบ ชีวิต ปูพรมตรวจค้นทุกตารางนิ้ว นักสืบพบว่าห่างจากจุดที่รถจอดไปประมาณ สอง กิโลเมตร มีการพบถุงเท้าของดอนวางพาดอยู่บนกิ่งไม้ และมีการพบไม้เท้าที่เขาใช้เดินผ่า แต่สิ่งที่ทำให้ทีมค้นหาประหลาดใจคือ ระยะทาง ในสภาพพายุหิมะที่รุนแรงจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถเดินเท้าเปล่า หรือใส่เพียงถุงเท้าไปได้ไกลขนาดนั้น ความหนาวเย็นจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะจำศีล และหมดลมหายใจภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที แต่ร่องรอยที่พบกลับบ่งบอกว่า เขาเดินไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดหมาย และที่น่าแปลกคือ มีพยานคนหนึ่ง อ้างว่าเห็นชายที่มีลักษณะคล้ายดอน เดินเข้าไปในโรงนาแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป เมื่อเจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบโรงนาแห่งนั้น พวกเขาพบเพียงกองฟางที่ยุบลงไปเหมือนมีคนมานอน และเศษอาหารที่ถูกแกะทิ้งไว้ แต่กลับไม่พบตัวดอน ที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ในกองฟางนั้นมีร่องรอยของของเหลวสีแดงเข้มที่แห้งกรัง ซึ่งเมื่อตรวจดูแล้วพบว่ามันคือคราบเลือดที่เกิดจากการบาดเจ็บอย่างหนัก แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่า คนที่บาดเจ็บขนาดนั้น จะสามารถหลบหนีการค้นหาของเฮลิคอปเตอร์ที่ติดกล้องตรวจจับความร้อนไปได้อย่างไร เรากลับมาที่เรื่องราวของเช้าวันปีใหม่ครับ จูดี้ เอกแมน เพื่อนสนิทของครอบครัวเคมป์ได้รับโทรศัพท์ปริศนาทั้งหมด เจ็ด ครั้ง ตำรวจได้ทำการดักฟังและตรวจสอบพิกัดของสัญญาณ นักสืบพบว่าสายโทรศัพท์ทั้งหมดถูกโทรมาจากตู้สาธารณะในเมืองแคสเปอร์ รัฐไวโอมิง เมื่อเจ้าหน้าที่นำกำลังไปล้อมตู้โทรศัพท์นั้นในขณะที่มีสายเข้ามา พวกเขากลับพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่น ไม่มีรอยเท้าบนหิมะรอบๆตู้โทรศัพท์ แต่สัญญาณในระบบกลับระบุชัดเจนว่า สายกำลังเชื่อมต่อ นี่มันคือเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือเป็นการเยาะเย้ยจากผู้ไม่หวังดีกันแน่ หลายคนตั้งสมมติฐานว่า ดอนอาจจะถูกลักพาตัวไป และผู้ก่อเหตุพยายามใช้เสียงที่อัดไว้มาเปิดใส่โทรศัพท์ เพื่อปั่นประสาทครอบครัว แต่ทำไมต้องเป็นวันปีใหม่ และทำไมต้องเลือกตู้โทรศัพท์ที่ตั้งอยู่ในจุดที่ห่างไกลผู้คนขนาดนั้น ความลับนี้ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อแม่ของดอนตัดสินใจจ้างนักสืบพลังจิต และคำทำนายแรกที่ได้รับคือ ดอนไม่ได้อยู่บนดิน เขาอยู่ในที่ที่ทุกคนมองข้าม และเขากำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างผ่านเสียงเรียกเข้า
ส่วนที่ สาม การพบร่าง หลายเดือนผ่านไป จนกระทั่งหิมะเริ่มละลายในฤดูใบไม้ผลิ ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวก็ถูกเปิดเผย ร่างของ Don Kemp ถูกพบโดยบังเอิญโดยเหล่านักล่าสัตว์ จุดที่พบร่างของเขานั้นอยู่ห่างจากจุดที่รถจอดทิ้งไว้เพียงไม่กี่ร้อยเมตร และที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นตำนานสยองขวัญคือ จุดนั้นคือจุดที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินผ่านไปมานับร้อยครั้งในช่วงสองเดือนแรก สุนัขดมกลิ่นที่เก่งที่สุดเคยเดินผ่านตรงนั้น เฮลิคอปเตอร์เคยบินต่ำเหนือจุดนั้น แต่ในตอนนั้นกลับไม่มีใครพบร่างของเขาเลย เขาเพิ่งจะถูกนำมาวางไว้ตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่าเขาแอบซ่อนตัวจากทุกคนได้เก่งกาจขนาดนั้น และผลการชันสูตรเบื้องต้นพบว่า เขาจากไปหลังจากวันที่เขาหายตัวตัวนานหลายสัปดาห์ นั่นหมายความว่า ในช่วงเช้าวันปีใหม่ที่มีสายโทรศัพท์ดังขึ้น Don Kemp อาจจะยังมีชีวิตอยู่จริง ๆ เขากำลังหนีอะไรบางอย่าง หรือเขากำลังถูกใครบางคนบังคับให้ทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง ชายปริศนาในเทรลเลอร์หมายเลข สิบสาม หลังจากที่สายโทรศัพท์ปริศนาในเช้าวันปีใหม่สร้างความปั่นป่วนให้กับครอบครัวเคมป์ตำรวจรัฐไวโอมิงไม่ได้นิ่งนอนใจครับ พวกเขาทำการแกะรอยสัญญาณอย่างละเอียดจนพบว่า สายที่โทรหาจูดี้ไอค์แมนเพื่อนสนิทของดอนนั้น ถูกโทรมาจากบ้านพักแบบเทรลเลอร์หลังหนึ่งในเมืองแคสเปอร์ เมื่อเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าจู่โจมและตรวจค้น พวกเขาได้พบกับชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาร์ค เดเวนพอร์ต เขานั่งอยู่ในห้องที่มืดสลัว ท่ามกลางกองขยะและกลิ่นอับ เมื่อถูกถามว่าเขารู้จัก Don Kemp ไหม คำตอบของเขาทำให้ตำรวจต้องขนลุกซู่ นักสืบพบว่า มาร์คยอมรับอย่างหน้าตาเฉยว่า เขาคือคนที่โทรไปหาจูดี้จริง และเขาอ้างว่า Don Kemp ยังไม่สิ้นใจ แต่ดอนกำลังซ่อนตัวอยู่กับเขาในเทรลเลอร์หลังนี้เมื่อไม่กี่วันก่อน แต่เมื่อตำรวจตรวจค้นทั่วทั้งเทรลเลอร์ กลับไม่พบร่องรอยของมนุษย์คนอื่นเลย ไม่มีเสื้อผ้าเพิ่ม ไม่มีอาหารสำหรับสองคน และที่สำคัญคือ ไม่มี Don Kemp มาร์คเริ่มให้การสับสน เขาบอกว่าดอนเพิ่งจะเดินออกไปทางประตูหลังก่อนที่ตำรวจจะมาถึง แต่ข้างนอกนั่นคือพายุหิมะที่กำลังโหมกระหน่ำ และไม่มีรอยเท้าใหม่บนพื้นหิมะแม้แต่รอยเดียว นี่คือคำโกหกเพื่อเรียกร้องความสนใจ หรือว่ามาร์คคือผู้ไม่หวังดีที่พรากตัวดอนไป และกำลังเล่นสนุกกับความรู้สึกของครอบครัวที่กำลังรอคอยความหวัง
ส่วนที่ สี่ หลักฐานที่โรงนา ในขณะที่มาร์คถูกควบคุมตัวไปสอบสวน ทีมค้นหาอีกทีมหนึ่งได้กลับไปยังจุดที่พบรถของดอนอีกครั้ง และครั้งนี้พวกเขาขยายขอบเขตการค้นหาไปจนถึงโรงนาเก่าๆ ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางทุ่งหิมะ นักสืบพบว่าภายในโรงนาที่หนาวเหน็บนั้น มีหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าดอนเคยมาที่นี่จริงๆ พวกเขาพบสมุดบันทึกของดอนวางเปิดทิ้งไว้บนกองฟาง ข้างๆกันนั้นคือเสื้อกันหนาวตัวหนาที่เขาควรจะใส่เพื่อประทังชีวิต
ทำไมเขาถึงถอดเสื้อกันหนาวทิ้งไว้ในที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ในทางวิทยาศาสตร์ นี่คืออาการที่เรียกว่า paradoxical undressing ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์เข้าสู่ภาวะร่างกายเย็นจัด จนสมองสั่งการผิดพลาดทำให้ผู้ประสบภัยรู้สึกร้อนจัด จนต้องถอดเสื้อผ้าออกทั้งหมดก่อนจะจากไป แต่สิ่งที่ขัดแย้งกับทฤษฎีนี้คือ รอยนิ้วมือที่พบบนสมุดบันทึก มันไม่ได้มีแค่รอยนิ้วมือของดอนเท่านั้น แต่ยังมีรอยนิ้วมือของบุคคลที่สามที่พยายามจะลบข้อความบางอย่างในหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกนั้นออกไป มีใครบางคนตามดอนเข้าไปในโรงนานั้นหรือไม่ หรือมีใครบางคนจงใจจัดฉากให้ดูเหมือนว่าดอนสติฟั่นเฟือน แล้วถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้เอง เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นการถูกทำร้าย เสียงกระซิบผ่านสายโทรศัพท์ ช่วยผมด้วย ความน่าประพรึงกลัวกลับมาอีกครั้งเมื่อจูดี้ตัดใจรับสายโทรศัพท์อีกครั้งในช่วงกลางเดือนมกราคม ครั้งนี้เธอเตรียมเครื่องอัดเสียงไว้พร้อม ในเทปบันทึกเสียงที่ตำรวจนำไปวิเคราะห์ ปลายสายไม่มีเสียงของมาร์คเดเวนพอร์ตอีกต่อไป แต่เป็นเสียงผู้ชายที่แหบพร่าและสั่นเครือ เขาพูดสั้นๆเพียงประโยคเดียวว่า ช่วยผมด้วย มันหนามเหลือเกิน นักสืบวิเคราะห์ว่าโครงสร้างเสียงและจังหวะการพูดมีความใกล้เคียงกับ Don Kemp ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ปัญหาก็คือ สายนั้นถูกโทรมาจากตู้โทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ห่างจากโรงนาที่พบหลักฐานไปเกือบ ร้อย กิโลเมตร หากดอนยังมีชีวิตอยู่ เขาจะเดินทางข้ามทุ่งหิมะนับร้อยกิโลเมตร โดยไม่มีเสื้อกันหนาวและรองเท้าได้อย่างไร แล้วทำไมเขาถึงโทรหาตำรวจหรือครอบครัวโดยตรง แต่กลับเลือกโทรหาเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือว่าเสียงที่จูดี้ได้ยิน อาจไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่มันคือเสียงสะท้อนจากอดีต หรือการจงใจเปิดเทปบันทึกเสียงของใครบางคน เพื่อล่อลวงให้ทีมกู้ภัยไปผิดทาง ส่วนที่ ห้า ชายที่หน้าต่าง ท่ามกลางความสับสน พยานรายหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำในเมืองเล็กใกล้จุดเกิดเหตุ ได้ให้ข้อมูลที่ทำให้คดีนี้เปลี่ยนทิศทางไปอย่างสิ้นเชิง เธอบอกว่าในเช้าวันปีใหม่ เธอเห็นชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือน Don Kemp ทุกประการ มายืนจ้องมองเธอผ่านกระจกหน้าต่างร้าน เขาสวมเพียงเสื้อเชิ้ตบางๆ ใบหน้าของเขาซีดเผือดเหมือนไร้เลือด และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ดวงตาของเขาว่างเปล่าเหมือนคนไม่มีสติ เมื่อเธอเปิดประตูออกมาเพื่อจะถามว่าต้องการความช่วยเหลือไหม ชายคนนั้นกลับเดินถอยหลังหายเข้าไปในเงาของตึกอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกับที่มีสายโทรศัพท์โทรหาจูดี้ เป็นไปได้ไหมว่า Don Kemp กำลังตกอยู่ในสภาวะสูญเสียความทรงจำหรือถูกควบคุมโดยสารบางอย่างทำให้เขาไม่สามารถกลับบ้านได้ และทำได้เพียงวนเวียนอยู่รอบๆผู้คนเหมือนวิญญาณที่หลงทาง การค้นพบ เวลาล่วงเลยไปจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดห้า หรือเกือบ สาม ปีหลังจากที่ Don Kemp หายสาบสูญไปในพายุหิมะครั้งใหญ่ ความหวังของครอบครัวที่จะได้เห็นเขากลับมาในเช้าวันปีใหม่เหมือนที่สายโทรศัพท์ลึกลับเคยบอกไว้ ได้เลือนหายไปตามกาลเวลา จนกระทั่งนักล่าสัตว์กลุ่มหนึ่ง เดินเข้าไปในบริเวณป่าใกล้กับจุดที่ดอนทิ้งรถไว้ พวกเขาได้พบกับความจริงที่น่าตกใจ ร่างที่ไร้วิญญาณของ Don Kemp ถูกพบสงบนิ่งอยู่ห่างจากถนนหลวงเพียงไม่กี่ร้อยเมตร นักสืบพบว่าจุดที่พบร่างนั้นเป็นพื้นที่โล่งที่ไม่มีพุ่มไม้หนาทึบพอจะบดบังสายตาได้เลย และที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือ ทีมกู้ภัยและสุนัขดมกลิ่น เคยปูพรมตรวจสอบในรัศมีนี้อย่างละเอียดในช่วงสองเดือนแรกที่เขาหายไป ทำไมในตอนนั้นไม่มีใครเห็นเขา เขาเพิ่งจะถูกนำมาทิ้งไว้ที่นี่หลังจากที่สายโทรศัพท์หยุดลงหรือไม่ หรือว่าในช่วงที่ทุกคนกำลังตามหาเขา Don Kemp ยังคงเคลื่อนที่หลบซ่อนอยู่ในเงามืดของพายุ และเพิ่งจะมาสิ้นลมในจุดที่เขาจากรถมาเพียงไม่กี่ก้าว
ส่วนที่ หก ผลชันสูตร เมื่อร่างของดอนถูกส่งไปยังสถานนิติเวช ผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ กลับยิ่งทำให้คดีนี้ซับซ้อนขึ้น นักสืบพบว่าสาเหตุการจากไปคือสภาวะร่างกายเย็นจัด ไฮโปเทอร์เมีย แต่สิ่งที่เป็นปมปริศนาคือ เวลา จากสภาพการย่อยสลายของเนื้อเยื่อ และการสลายตัวของสารในร่างกาย ผู้เชี่ยวชาญลงความเห็นว่า Don Kemp น่าจะจากไปเกือบจะทันที หรือภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่เขาหายไปจากรถเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง ถ้าผลชันสูตรถูกต้อง แล้วสายโทรศัพท์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม หนึ่งเก้าแปดสาม ที่จูดี้ได้ยินล่ะ แล้วเสียงกระซิบที่ว่า ช่วยผมด้วยมันหนาวเหลือเกิน ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมานั่นคืออะไร หากดอนจากไปตั้งแต่พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดสอง นั่นหมายความว่าเสียงที่ดังผ่านสายโทรศัพท์ในเช้าวันปีใหม่ ไม่ใช่เสียงของ Don Kemp ที่ยังมีชีวิตอยู่ เฉลยปริศนาชายในเทรลเลอร์ ตำรวจหันกลับมาตรวจสอบมาร์ค ดาเวนพอร์ต ชายในเทรลเลอร์หมายเลข สิบสาม อย่างหนักอีกครั้ง ในที่สุด ความจริงที่น่าสะอิดสะเอียนก็ปรากฏ นักสืบวิเคราะห์ว่า มาร์ค ดาเวนพอร์ต คือชายที่มีปัญหาทางจิต และมีความหลงใหลในคดีปริศนา เขาแอบดักฟังวิทยุสื่อสารของตำรวจ และติดตามข่าวการหายตัวไปของ Don Kemp อย่างใกล้ชิด เขาใช้ทักษะด้านเทคโนโลยีและการสุ่มเดา เข้าไปเจาะระบบข้อมูล และหาเบอร์โทรศัพท์ของคนใกล้ชิดของดอน เขาคือคนที่โทรศัพท์ไปหาจูดี้ในเช้าวันปีใหม่ เพื่อเล่นสนุกกับความหวังของคนที่กำลังโศกเศร้า ส่วนเสียงในเทปที่จูดี้มั่นใจว่าเป็นเสียงของ Don Kemp นั้น นักจิตวิทยาเชื่อว่ามันเกิดจากภาวะอุปทานหมู่ หรือความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้ยินเสียงคนที่รัก จนทำให้สมองแปลความหมายของเสียงรบกวนในสายโทรศัพท์ ให้กลายเป็นเสียงของ Don Kemp ไปเอง ส่วนที่ เจ็ด บทสรุปสุดท้าย
คดีของ Don Kemp ปิดตัวลงด้วยความเศร้า แท้จริงแล้ว ดอนอาจจะประสบอุบัติเหตุรถเสียท่ามกลางพายุหิมะ เขาเกิดอาการสับสนจากความหนาวเย็นจนถอดถุงเท้าและเดินเท้าเปล่าออกไปในป่า ก่อนจะสิ้นใจในเวลาอันสั้น ความลึกลับที่คนทั้งโลกพูดถึงไม่ได้เกิดจากสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่เกิดจากความโหดร้ายของมนุษย์อย่างมาร์คเดเวนคอร์ดที่ใช้ความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นของเล่น และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่บดบังร่างของเขาไว้ใต้หิมะหนาจนมองไม่เห็น เช้าวันปีใหม่ที่ควรจะเป็นวันเริ่มต้นสิ่งใหม่สำหรับครอบครัวเคมป์มันกลับเป็นวันที่ความจริงถูกบิดเบือนไปนานหลายปี แต่นี่คือบทเรียนที่สำคัญที่สุด ในโลกของคดีปริศนา บางครั้ง ปีศาจที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่โทรมาจากความตาย แต่คือคนที่นั่งอยู่หลังสายโทรศัพท์ในโลกความจริงนี่เอง ขอบคุณที่ติดตามคดี Don Kemp ไปกับเราจนถึงบทสรุปครับ